โอ้โห <laughs> จิงโจ้ต่อยกูรัวๆไม่ไหวว่ะสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในอีเวนต์ collab ที่ผมน่าจะเจอเป็นช่วงแรกๆเลยในตอนที่เล่นเกมนี้เว้ยนั่นคืออีเวนต์อีตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่เมื่อก่อนที่แบบโคตรโหดเลยนะตอนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยยังมีประวัติการเล่นอยู่เลยเจอเทวดาแล้วก็เจอตัว collab คือตอนนั้นโหดมาก Land of Dream Level หนึ่ง แล้วป้อมมันเป็นไพ่โอ้โหใช่เลยคุณทุกอย่างแล้วใช่เลยปีที่แล้วผมก็น่าจะแบบสอดส่องใต้กระโปรง หยอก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 น่าจะชนะแหละ ใช่ไหมนั่นไงแคนแคนผมตบก็ชนะแล้วตัวนี้มันจะตีไฟเว้ย ไปเลยแคสลี่นะ knockback ศัตรูรัวๆบ้านะนี่คือด่านยากในปีที่แล้วเหรอวะเนี่ยเฮ้ยกระจอกปีที่แล้วนี่ผมชนะไม่ได้เลยนะเนี่ยได้ผลไม้เหมียวม่วงห้า ห้าโคตรเยอะด่านสองก็ให้สีแดงห้าด่านที่สามให้ห้าแสนด่านที่สี่ให้พลังงานสำรองด่านที่ห้านั้นให้ผลเหมียวฟ้าโอเคเปลี่ยนด่านกันทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันติด cooldown แล้วด่านต่อไป Redhead Yuki Cat Awake มีโอกาสในการได้แลโอกาสปลดล็อกร่างจริงของ Redhead Yuki ยูกิแคทมีสองด่านเอาแล้วร่างจริงอยู่ไหนล่ะ The Lost World สองดาวโอ้โหด่านโคตรยากบ้านะมีโอกาสที่จะได้ Redhead ยูกิอ่ะเล่นด่านนี้ก่อนอ่าด่านนี้มีคะแนนจับเวลาซึ่งถ้าเกิดว่าทำเวลาได้ดีก็จะได้ของตามนี้เลย Another World Mystery Girl ว้าวโอ้โหด่านแปลกใหม่เหลือเกินถ้าเกิดว่าเล่นด่านจับเวลาเนี่ยมันจะต้องใช้บาฮามุดไว้แล้วเมื่อกี้ตัวอะไร ไม่รู้ตีก่อนเมื่อกี้มองไม่ทันเห็นแบบๆเมื่อกี้นะเห็นป่ะทุกคน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากไม่ได้แมวบ้านะลุยต่อด่านสอง Don't act like you know me ใครเกลียดสำเนียงผมกดไลค์หนึ่งที <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวปล่อยตามแมวแท้งไปก่อนดูซิว่ามันจะปล่อยตัวอะไรมาอ๋อ เป็น Stand Stand ตัวผู้ยีไปเร็วบาฮามุดไปจบบ้านมัน ตายไปซะนางชะนีได้แสนห้างานแมวเร่งความเร็ว Hours will end ด่านนี้น่าจะการันตีแล้วว่าจะได้แมวไปแคนแคนปะเจอกอริลล่าโอเคบาฮามุดไปเลยไปจบบ้านมันเฮ้ยบ้าน่ะ มีคนขี่มอไซค์ <laughs> อะไรวะเนี่ยเรดาร์แมวตัวแมวตัวแรสุดยอดเคลียร์เรียบร้อยเอ้าเราไม่ได้แมวด้วยอ๋อมีสามดาวสำหรับยูกิแคทจะเป็นแมวแร่นี่ไงซึ่งตัวนี้นั้นจะตีหยุดเวลาเอเลี่ยนแล้วก็ตีแบบเดียวโอ้โหธรรมดาไม่น่าโอ้โหให้เปลืองน้ำลายเลยโอเคขออัปเกรดแป๊บหนึ่งพอเปลี่ยนเป็นร่างสองแล้วความสามารถก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมาหาร่างปลุกพลังกันทุกคน Redhead Yuki Awake <laughs> สำเนียงเราช่างดีเหลือเกินเป็นด่านสี่ดาวเอาละถึงเวลาเล่นตัวใหม่ละว้าวแต่ละด่านของเขานี่สภาพเมืองช่างสวยเหลือเกินไปเลยยูกิโอ้โห แม่สาวกระโปรงสั้น เออเดี๋ยวนะแมวไม่ใช่เหรอ <laughs> แม้แต่แมวเรายังไม่เว้นบ้า <laughs> นี่คือร่างปลุกพลังอย่างนั้นเหรอ โอ้โห <laughs> มาน่ะจากแมวขาสวยดีๆเป็นแมวแบบเก่งกล้ามตูดนี่เราควรจะปลุกพลังดีไหมเนี่ยลุยกันจ่อด่านสอง insane ด่านนี้เมืองโดนทำลายหมดสิ้นแล้วถ้าปิดช่วงหน้าไว้เนี่ยมองแค่ขากับกระโปรงนี่คือแบบสวยเลยแต่ว่าพอปลุกพลังปุ๊บแม่ง <laughs> มีตัวผู้ขี่มอไซค์ด้วยเออเดี๋ยวนะมึงยกล้อเหรอเนี่ยโคตรโหดไปเลยไปเลยเชมิตามะ โอเค กอริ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 ลาจะปกป้องกามตูดอันนี้เวลาเก่งกามตูดแล้วกอริลาแบบใจหวั่นไหวไอ้เจ้ากอริลานี่แกหวั่นไหวกับกามตูดแข็งๆเหรอเนี่ยโอเคน่าจะได้ร่างปลุกพลังแล้วแหละมั้งนะอ่าได้ร่างจริงเรียบร้อย Let's has Yuki Cash เคลียร์เรียบร้อยจะมีความสามารถมาคือตีเซิร์กสุดยอดอันนี้จะเป็นร่างหนึ่งแบบตะมุตะมิพอเป็นร่างสองนี่แบบขาสวยเลยพอเป็นร่างสามแบบกามตูดขึ้น สำหรับด่านนี้นั้นคือด่าน Post Apocalypse Tale โอ้โหหลังโลกล่มสลายไปดูซิว่าโลกที่ล่มสลายเนี่ยมันเป็นอย่างไรเออนี่มันคือด่านวันสิ้นโลกไม่ใช่เหรอทำไมโลกมันยังดูสวยงามจังอ๋อสงสัยเป็นเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำลายนี่เองเราได้แมวทาคุยะ and ยูกิแค่ด่านเดียวก็ได้เลยบ้านะ Delivery Man ทาคุยะฮัลโหล แล้ว ไหนวะวันสิ้นโลกฮัลโหลโอ้โหโลกสดใสเชียวนะมึงมาแล้วไอ้เจ้าตัวนี้นั้นมันจะส่งวันสิ้นโลกนั่นเอง เคลียร์เรียบร้อยได้มาหนึ่งแสน แมวเศรษฐี สองหมื่น A Mystery Girl นี่หรือเปล่าหญิงสาวในคำทำนายหญิงสาวผู้ที่จะทำให้โลกนี้จบสิ้นมันคือการ์ตูนอะไรเหรอไม่เคยดู แต่ก็น่าสะเอาตายไปแล้วเหรอ <laughs> ได้แสนห้าห้าหมื่น ซี พี ยู ได้ของเยอะมาก Good Cat Bad Cat ไปเร็วยูกิล่างปลุกพลังกาลิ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 ลาข้างไข่กามตูดอ่ะ โอ้โหตัวเล็กเออบาฮามุดไปเลย อ๋อน่าจะปล่อยแคทลี่ไว้ผมดันเอาไต้ฝุ่นออกไปไงสองแสนห้าแมวซุ่มยิง ห้าหมื่นยังไม่จบอีกเหรอ A Butter Some Cat ไอ้เจ้าพวกแมวน่ารำคาญทั้งหลายแกจะต้องโดนพลังเบ่งกล้ามตูดของยูกิชื่อยูกิหรือเปล่าอ่าใช่ เอาเร็วด้วยพลังแห่งกล้ามตูดเอาเลยยูกิเออเจอหมาว่ะแล้วก็หญิงสาวปริศนาบาฮามุดเคลียร์เรียบร้อยอุ้ยสี่แสนห้า โคตรเยอะด่านเมืองสดใสอีกแล้วฮัลโหลเอ้ยเจอบอสว่ะโหลุงงี้น่าจะแบบปล่อยแค่แมวกล้ามตูดไปเร็วเจ้าแมวกล้ามตูดโหแค่ Slime Cat ผมตบดอกเดียวก็รู้เรื่องแล้วเนี่ย ดูสิ อ่า Slime Cat ตายไปแล้วเอาเร็วยูกิเตะมันเตะเซิร์กเซิร์กมาเด็เซิร์กไปบ้าด่า เจอแก๊งมอไซค์ไอ้เจ้าพวกเด็กแว้นมันช่างเถื่อนเหลือเกิน มันไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพกฎจราจรมีหน้าล่ะโลกถึงล่มสลาย ตั๋วแมว ตั๋วแลอุ้ยได้ตั๋วแลเยอะมากยังไม่จบอีกเหรอ Lost Insane จริงดิด่านสุดท้ายหรือเปล่านี่ผมก็รอดูฉากโลกล่มสลายยังไม่เจอเลย จังหวะนี้ปล่อยบาฮามุดไปจบเกมเลยดีหรือเปล่านะนีโอไปหนึ่งทีแล้วก็ไปเลยบาฮามุดไปตีบ้านมันมาแล้วบอสเว้ย โอเคเจอบันบันด้วยฮัลโหล insane เหรอวะเนี่ยปล่อยแคสลี่มาก่อนเลยด้วยพลังกล้ามตูดจะทำให้บันบันเนี่ยต้องสูญพันธุ์ไม่หรอกด้วยพลังแคสลี่มากกว่าปล่อยเชลิลินมาแมวกล้ามตูดตัวใหม่นี้มันช่างเถื่อนเหลือเกิน ตีเซิร์กจุกๆปะแล้วถ้าเกิดว่าได้เจอแบบเอเลี่ยนนะเซิร์กผมมันก็หยุดเวลาเอเลี่ยนด้วยนะเว้ยน่าจะเป็นตัวที่แบบปราบเอเลี่ยนได้โคตรดีเรดาร์ ห้าแสนตั๋วแมวเคลียร์อ๋อมีสามดาวด้วยนี่หน้ามึงเข้มขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยแล้วผู้หญิงด้านหลังนั่นคือใครทำไมเธอดูสวยและจริงจังทาคุยะและยูกิตัวนี้จะถึกกับตัวลอยโจมตี area อัปเกรดปะพอเป็นร่างสองปุ๊บเอฟเฟกต์แล้วก็ความสามารถเหมือนเดิมทาคุยะและยูกิ awake ด่านนี้ก็เป็นด่านเมืองไว้ไปเลย เว้นพาสาวล้มเดี๋ยวสิทาคุยะ นายอย่าพาสาวล้มสิเออแล้วจิงโจ้ไม่ใช่ตัวลอยนะเนี่ยบ้าน่ะแก๊งเด็กแว้นผมแว้น boy and สกอย girl พวกเธอสองคนนี่มันช่างเป็นมลพิษทางการจราจรเชื่อแล้วตัว floating โดยพลังเด็กแว้นและสกอยเป็นไงเล่าผีเสื้อก็ไม่สามารถเอาชนะได้บ้าล่ะ นั่นคือร่างปลุกพลังเหรอวะเนี่ย ไม่ปลุกพลังได้ไหมอะ ปลุกพลังแล้วแบบ รู้สึกแปลกๆโอเค บาฮามุดผมเนี่ยแหละจะปกป้องความสงบสุขของการจราจรได้มาหมื่นแปดต่อไประดับ insane เด็กแว้นล่างหนึ่งต้องเจอเด็กแว้นล่างสองไอ้เจ้าเด็กแว้นกระจอกไม่มีสกอยโถเอ้ยแกมันเป็นเด็กแว้นที่ไม่สมควรเกิดมาแกมันเป็นความผิดพลาดของเด็กแว้น แกมันคือมลพิษของโลกใบนี้ เออเดี๋ยวนะแค่ไม่มีสกอยงงงงงงนุชเดี๋ยวเขาแค่ไม่มีสกอยเองนะนุชการไม่มีสกอยนะมันก็เหมือนกับการที่แบบช้อนไม่มีส้อมเหมือนกับโลกที่ไม่มีดวงจันทร์เหมือนกับคลิปที่ไม่มีคนกดไลค์ นี่มันช่างเลวร้ายมากเลยนุชเห็นหรือยังเราวะเนี่ยมันคือความเลวร้ายที่สกอยไม่มีแว้น และแว้นไม่มีสกอยและได้ร่างจริงเรียบร้อยเคลียร์จำไว้นะถ้าจะเป็นเด็กแว้นต้องมีสกอย กูหยอกกูหยอกเป็นมลพิษทางสังคมกับคนอื่นเขาคนอื่นเขาจะใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยปลุกพลังเด็กแว้นแล้วก็สกอยจะได้ความสามารถด้านการเงินมาอันนี้ร่างหนึ่งเอ้าร่างหนึ่งก็มีสกอยนี่สวยน่ารักด้วยพอเป็นร่างสองมีแมวมาเพิ่มพอปลุกพลังอืม แมวกับสกอยได้เสียกัน เอ้ย แมวกับสกอยฟิวชั่นกัน อย่าปลุกพลังเลย Land of Dream Level ห้า จะได้ผลไม้เหมียวฟ้า ห้า หก ได้เขียว เจ็ด ได้เจ็ดแสนห้า แปด ได้เหลือง เก้า ได้ม่วง สิบ ได้ตั๋วแมว ซึ่งมันมีทั้งหมด ยี่สิบ ด่าน โอเค ประมาณนี้แล้วกันทุกคนขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ